ตัวอีกสักครั้งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม PUN จาก Universal Music Thailand ครับ
ค่ะพูดถึงเพลงในวันนี้หน่อยค่ะเพลงใหม่ล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ เหมือนในฝันเราเลย รู้สึกว่าเฮ้ย ตอนนี้เรากำลังเปิดตัวค่ายใหม่เป็นซิงเกิลที่เราตั้งใจทำมันมากๆเลยใช่ครับ
ปีนี้คอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงบ้างคะ
เพลงนี้คอนเซปต์ก็คือเป็น ใช้คำว่า therapist เนาะคือว่าเป็นนักบำบัดนักเยียวยาจิตใจเนาะซึ่ง มันจะเป็น ช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาที่ผมกำลังหาค่ายอยู่หาค่ายอะไรเงี้ย ผมก็เกิดแบบว่าความคิดที่มันฟุ้งซ่านเกิดความคิดที่มันรู้สึกว่าเอ้ย เราจะเอายังไงต่อกับชีวิตอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าณตอนนั้นเราต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็น therapist ให้กับเรา ต่อสายโทรไปหาเขาอะไรเงี้ยให้เขาช่วยเหลือเราครับ
แปลว่ามาจากเรื่องราวของเรา
ใช่ใช่เพลงมาจากเรื่องราวของผม
แล้วพี่ในความหมายของเราคือเป็นใครคือใครอะไรยังไง
ครับก็คือ therapist ในความหมายของผมเนี่ยก็คือเป็น safe zone ของเรา จริงๆแล้ว อาจจะเป็นแมวก็ได้ที่บ้านหรืออาจจะเป็นพ่อแม่อย่างตอนนี้พ่อแม่ผมมาด้วยแล้วก็รู้สึกว่า ใครก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจเราจะเล่าเรื่องราวแชร์เรื่องราวที่เรารู้สึกว่า ทำให้เรามีพลังที่จะไปใช้ชีวิตต่อ
ใช้เวลานานไหมสำหรับเพลงนี้คะ
เพลงนี้ไม่นานเลยครับเพลงนี้วันเดียว เพลงนี้เขียนวันเดียวครับแล้วก็อาจจะมีขั้นตอนการ produce นิดหน่อยที่ส่งให้โปรดิวเซอร์ทำก็ แต่ว่าเรื่องเขียนเพลง
วันนี้แล้วปล่อยเพลงผลตอบรับ
ครับรู้สึก ใช่ครับรู้สึกว่าจริงๆการที่ได้ปล่อยจริงๆมันก็ complete ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะวันนี้ มีพี่ๆสื่อมามี แฟนคลับมามีงานที่จัดมาเพื่อเพลงนี้แล้วก็เพลงต่อๆไปในอนาคตที่เป็น Easter egg เนี่ยผมรู้สึกว่า มัน เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยแล้วก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกคนรอติดตาม
Easter egg ที่เรากำลังจะส่งต่อจะมีประมาณไหนบ้างคะ spoil
ครับก็ Easter egg ก็คือจริงๆแล้วมันจะอยู่ในงานทั้งหมดเลยซึ่งงาน Exhibition เนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามา ดูได้แล้วก็ เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรถึง
มาเสพผลงาน
ใช่มาเสพผลงานใช่ครับก็คือจัดถึงวันที่21ใช่ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่เราตัดสินใจทำแบบ exhibition ขึ้นมา
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า จริงๆเลยใจจริงผมอยากให้ทุกคนมาแบบว่าสงบสงบเนาะแต่ตอนนี้มันก็จะวุ่นวายแล้วเราเริ่มวุ่นวายแล้วแต่ว่า ใจจริงเลยคืออยากให้ทุกคนเข้ามาเสพผลงานศิลปะแล้วก็มาฟังเพลงแล้วก็ มาคิดว่าผลงานของผมในอนาคตจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากแบบว่าจะเรื่องผลงานแล้วเหมือนเราอยากจะส่งต่อความรู้สึกดีๆบำบัดให้กับคนฟังด้วยไหมเอ่ย
ใช่ครับใช่คือที่ผ่านมาผมจะได้รับความรู้สึกดีๆจากแฟนคลับที่ส่งมาตลอดวันนี้ก็อยากจะส่งต่อให้เขาเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณก็เป็น therapist ของผมเหมือนกันในวันที่ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกเศร้าหรือผม ท้อใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลงต่อไปน่าจะช่วงไหนเอ่ยพอ spoil
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ต้องดู ต้องถามพี่ข้างหลังพี่อีกที <laughs> เขาน่าจะรู้ผมตอนนี้ผม ไม่รู้
ความคาดหวังเพราะว่าแบบเพลงก่อนหน้านี้ก็โอ้โห ฮิตเป็นไวรัลใช่ไหมความคาดหวัง
ครับจริงๆอย่างที่ผมเคยบอกกับ ทุกคนไปในเพลงไม่ว่าจะเป็น Kryptonite หรือ Muse ที่ผ่านมาแล้วเนาะผมไม่อยากไปคาดหวังอะไรเพลงเนาะผมรู้สึกว่าการที่ผมได้ทำ ผลงานออกมาเนี่ยมันก็ คือจะเป็นยังไงก็อยู่ที่คนฟังตัดสินนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามัน สำเร็จโดยที่ตัวมันอยู่แล้ว
เดี๋ยวฝากผลงานหน่อยสุดท้ายนี้แล้วฝากผลงานหน่อยรวมถึงช่องทางอะไรต่างๆ
ฝากผลงานหน่อย
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอ ฝากเพลง Therapist ด้วยนะครับตอนนี้มีให้ฟังแล้วทุก streaming platform นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรับชม music video สามารถไปรับชมที่ ช่อง YouTube ของผมได้นะครับ PUN ช่องส่วนตัว คือมีพี่บอกว่าแฟนคลับมารอตั้งแต่ 11 โมงก็รู้สึกว่า คือถ้าไม่รักจริงทำไม่ได้นะสิ่งแบบนี้รู้สึกว่า ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่ลงทะเบียนมาจริงๆแล้วเราคัดน้อยมาก50คน ยังคนลงทะเบียนเข้ามาเยอะกว่านั้นเยอะเลยแต่ว่าวันนี้เราคัดแค่50คนใครที่ไม่ได้มาก็ไว้เราเจอกันงานอื่นได้หรือมาหลังจากนั้นได้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ให้การตอบรับดีมากเลยขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเห็นจำยอดวิวเพลงของเราได้ด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ร้องได้ด้วยประเด็นคือจำยอดวิวได้ จำท่อน เป็นท่อนๆเลยอ่ะได้เลยแล้วก็ ผมรู้สึก ตกใจมากจนผมต้องแบบตะโกนออกมาข้างหลังฉากเลยขอบคุณมากมากเลยแบบ จำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแฟนคลับของเรานี่คือ เขาติดตามเราจริงๆเขาฟังเพลงของเราจริงๆ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
น้องที่ทำงานก็ลงทะเบียนมา
วิดีโอเหรอคะบ๊ายบายค่ะหัวใจคิดโอ้ย เค น่ารักเลยนะ เอาแฟนแฟน อ้าวเหรอได้ได้ได้ อยากทำอะไรก็ทำค่ะ ไอ้ ลูกซีสีค่ะเข้าไปเลยนะ